ในโลกของการเงิน ตัวเลขอาจบอกความมั่งคั่ง แต่แผนการที่รัดกุมเท่านั้นที่จะบอกถึงความมั่นคงที่แท้จริง สวัสดีค่ะเปิ้ล Life Planner นะคะ ตลอดเส้นทางของการเป็นที่ปรึกษาทางการเงิน สิ่งหนึ่งที่เปิ้ลยึดถือมาโดยตลอด ไม่ใช่แค่การบริหารตัวเลขในพอร์ตการลงทุน หรือการเลือกแบบประกันที่ดีที่สุดเท่านั้น แต่มันคือการวางรากฐานความมั่นคงให้กับทุกครอบครัว เพื่อให้มั่นใจว่าไม่ว่าพายุทางเศรษฐกิจ หรือเหตุการณ์ไม่คาดฝันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ รากฐานที่เปิ้ลช่วยคุณวางไว้จะไม่สั่นคลอน เปิ้ลเชื่อว่าทุกครอบครัวมีความฝัน และทุกความฝันต้องการกันชนที่แข็งแกร่งพอ ที่จะปกป้องมันไว้ได้จนถึงเป้าหมาย Legacy Guide คู่มือส่งต่อความมั่นคง จากหัวใจถึงครอบครัว โดย Ple LifePlanner ไม่ได้ถูกเขียนขึ้นมาเพื่อบอกให้คุณซื้อประกันเพียงอย่างเดียวค่ะ แต่ถูกเขียนขึ้นเพื่อให้คุณเข้าใจอำนาจในมือของตัวคุณเอง ในการเป็นผู้คุมเกมทางการเงิน ไม่ให้ใครมาเอาเปรียบ และก็ที่สำคัญที่สุดนะคะ เพื่อให้คุณเนี่ยได้มอบของขวัญที่ล้ำค่าที่สุดให้กับคนที่คุณรัก และนั่นก็คือความอุ่นใจที่จับต้องได้ ยินดีที่จะได้ร่วมเดินทางสร้างความมั่นคงไปพร้อมกับคุณ ในแบบของเปิ้ล Life Planner ค่ะ สวัสดีค่ะ เปิ้ล Life Planner นะคะ คุณอยู่กับเปิ้ลพรธิราเหรียญทอง ที่นี่คือพื้นที่ของผู้หญิงที่พร้อมเป็นกันชน และเป็นกระบอกเสียงให้กับลูกค้าทุกคน เพื่อให้คุณมั่นใจว่าสิ่งที่คุณควรได้จะไม่มีใครมาเอาเปรียบคุณได้ค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เปิ้ล Life Planner Podcast เพื่อนที่พร้อมสู้เพื่อผลประโยชน์ของคุณค่ะ ความรักที่ไม่มีหลักประกันนั่นคือความเสี่ยงที่สุดของครอบครัว คุณเคยลองหลับตาแล้วจินตนาการถึงเช้าวันพรุ่งนี้ ที่ไม่มีคุณอยู่ในบ้านหลังเดิมไหมคะ เสียงนาฬิกาปลุกยังคงดังเหมือนเดิม กาแฟยังคงส่งกลิ่นหอม และก็เด็กๆเนี่ยยังต้องเตรียมตัวไปโรงเรียน ทุกอย่างดูเหมือนจะดำเนินไปตามปกติ แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือเสาหลักที่คอยค้ำจุนทุกอย่างในบ้านหลังนั้นหายไปตลอดกาลค่ะ ในฐานะที่เปิ้ลทำอาชีพนี้ Life Planner เปิ้ลได้เห็นภาพที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ในวันที่เกิดเหตุไม่คาดฝัน บางครอบครัวสามารถประคับประคองกันเดินต่อไปได้ค่ะ แม้จะเสียใจ แต่ก็ไม่เสียสิทธิ์ในการใช้ชีวิตแบบเดิมที่เคยเป็น แต่ในขณะที่บางครอบครัว ความสูญเสียกลายเป็นจุดเริ่มต้นของมรสุมการเงินที่ถาโถมเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัว ความรักอย่างเดียวสู้กับค่าใช้จ่ายไม่ได้นะคะ เรามักจะบอกกับคนที่บ้านเสมอว่า รักเขาที่สุด และพร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อให้เขาสบายใจ แต่คุณเชื่อไหมคะว่าความรักเพียงอย่างเดียวไม่สามารถจ่ายค่าเทอมลูกได้ ไม่สามารถผ่อนบ้านต่อได้ และก็ไม่สามารถซื้อกับข้าวมาวางบนโต๊ะได้ในวันที่คุณไม่อยู่ค่ะ หลายคนบอกเปิ้ลว่าประกันชีวิตคือภาระ หรือทำไปก็ไม่ได้ใช้เอง แต่สำหรับเปิ้ลแล้วเนี่ยประกันชีวิตไม่ใช่กระดาษที่มีตัวเลขขู่ให้เรากลัวตายนะคะ แต่มันคือจดหมายรัก ฉบับที่จับต้องได้ดีที่สุดเลยค่ะ และมันคือคำสัญญาที่จับต้องได้ และมันคือคำสัญญาที่ดีที่สุดที่จะบอกให้คนที่คุณรักได้รู้ว่า ไม่ว่าวันนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับแม่ ลูกจะมีบ้านอยู่เหมือนเดิม แม้วันนี้ไม่มีพ่อแล้ว ลูกก็จะยังได้เรียนจบมหาลัย อย่างที่พ่อตั้งใจไว้ ครอบครัวของเราจะยังเดินต่อไปได้ โดยไม่ต้องไปก้มหน้า ขอความช่วยเหลือจากใคร เมื่อประกันคือกันชนของความเสี่ยง หน้าที่ของเปิ้ลไม่ใช่แค่มาขายกรมธรรม์ฉบับหนึ่งแล้วเดินจากคุณไปนะคะ แต่เปิ้ลมาเพื่อเป็นกันชนค่ะ กันชนที่ว่านี้นั่นก็คือการจัดการความเสี่ยงที่คุณมองไม่เห็น หรือแกล้งมองไม่เห็น เพื่อให้มั่นใจว่าในวันที่ชีวิตเกิดอุบัติเหตุทางการเงิน คุณและครอบครัวควรจะได้มีสิทธิ์ที่จะดูแลเขาต่อไปได้ ถึงแม้ว่าวันนี้เราไม่มีลมหายใจที่จะอยู่ดูแลครอบครัวของเราแล้วก็ตามค่ะ แล้วก็จะไม่มีใครมาเอาเปรียบหรือพรากมันไปจากคุณได้ การทำประกันชีวิตจึงไม่ใช่การแช่งตัวเองนะคะ แล้วก็ไม่ใช่การจ่ายเงินทิ้ง แต่มันคือการซื้อความแน่นอนให้กับอนาคต เพราะความเสี่ยงไม่ใช่เรื่องของดวงค่ะ แต่มันคือสถิติที่เกิดขึ้นได้กับทุกคน และการเตรียมพร้อมตั้งแต่วันที่เรายังมีแรง นั่นคือการแสดงความรักที่รับผิดชอบที่สุด เท่าที่มนุษย์คนหนึ่งจะทำได้ค่ะ ลองถามใจของคุณในวันที่ตัวเลขสำคัญกว่าความรู้สึก ก่อนจะไปพบกับวิธีแก้เกม เพื่อไม่ให้เราเสียเปรียบในบทถัดไป บันอยากชวนให้คุณพักสั้นๆ ลองหลับตาแล้วสำรวจแผนสำรองของคุณ ผ่านคำถาม 5 ข้อนี้นะคะ ถ้าหากวันนี้คุณคือเสาหลักที่หายไป คนที่คุณรักที่สุดจะสามารถใช้ชีวิตตามมาตรฐานเดิมที่เคยเป็นได้นานแค่ไหนคะ กี่เดือน กี่วัน หรือกี่ปี เช็คหนี้สินดูนะคะ ว่าภาระทั้งหมดที่คุณมีตอนนี้ บ้าน รถ หนี้ธุรกิจ ถ้าวันนี้เกิดเหตุไม่คาดฝัน ใครคือคนที่คุณวางตัวไว้ให้มารับช่วงต่อ แล้วเขาคนนั้นจะรับมือไหวจริงๆหรือเปล่า แล้วก็ลองเช็คค่าตัวของคุณดูนะคะ หากเปรียบคุณเป็นเครื่องจักรผลิตเงินล้าน วันนี้คุณได้ทำประกันเครื่องจักรเครื่องนี้ แล้วหรือยัง แล้วได้ทำไว้เท่ากับมูลค่าความสามารถของการผลิตเงินหลักล้านแล้วหรือยัง เช็คความพร้อมค่ะ ถ้าวันพรุ่งนี้มีบิลค่ารักษาพยาบาลหลักแสนมาวางอยู่ตรงหน้า คุณจะหยิบเงินจากเงินออมทั้งชีวิตของคุณมาจ่าย หรือจะเลือกให้บริษัทประกันเป็นคนเซ็นเช็คใบนั้นจ่ายแทนคุณคะ แล้วก็ลองเช็คความสบายใจดูนะคะว่า ถ้าวันนี้ต้องให้คะแนนความมั่นคงของครอบครัว หากไม่มีคุณอยู่ วันนี้คะแนนเต็ม10คุณจะให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่คะ ถ้าคำตอบของคุณทำให้คุณเริ่มกังวล ไม่ต้องตกใจนะคะ นั่นคือสัญญาณที่ดีว่าคุณกำลังเริ่มอยากจะปกป้องสิ่งที่มีค่าที่สุดแล้ว และเปิ้ลยินดีที่จะเดินไปข้างหน้าพร้อมคุณค่ะ เพราะมรดกที่ดีที่สุด คือการไม่ทิ้งภาระไว้ให้คนที่คุณรักสู้เพียงลำพัง ความรักที่ไม่มีหลักประกันคือความเสี่ยงที่สุดของครอบครัว หลายคนใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อสร้างความมั่งคั่ง แต่กลับลืมสร้างความมั่นคงเพื่อปกป้องมันไว้ ในฐานะ Ple LifePlanner เปิ้ลพบความจริงที่น่าตกใจอย่างหนึ่ง นั่นก็คือหลายครอบครัวมีความรักกันอย่างล้นเหลือ แต่ความรักนั้นกลับไม่มีแผนสำรองที่จับต้องได้เลยค่ะ ทำไมเปิ้ลบอกว่าความรักอย่างเดียวถึงไม่พอ ต้องบอกว่าเราปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าในโลกความเป็นจริง ค่าใช้จ่ายไม่เคยหยุดเดินตามความสูญเสีย ในวันที่เสาหลักหายไป ความรักไม่สามารถจ่ายค่าเทอมให้ลูกเราได้ ความรักไม่สามารถผ่อนบ้านที่ยังเหลือ แล้วก็ภาระอีกหลายล้านให้จบลงได้ แล้วก็ความรักไม่สามารถกลายเป็นเงินสด เพื่อประคับประคองลมหายใจของคนข้างหลัง ให้ลุกขึ้นมาในวันที่วิกฤตที่สุดได้ การมีประกันชีวิตค่ะ จึงเป็นเรื่องของเรา ไม่ใช่เรื่องของคนตาย แต่มันคือเรื่องของคนข้างหลัง ที่ยังต้องมีชีวิตอยู่ต่อไปในวันที่ไม่มีคุณค่ะ ประกันคือจดหมายรักที่เป็นตัวเงิน ทำไมเปิ้ลพูดแบบนั้น ต้องบอกว่าประกันชีวิตคือเครื่องมือที่เปลี่ยนจากคำสัญญาให้กลายเป็นหลักประกันที่จับต้องได้ค่ะ มันคือการซื้อความแน่นอนในโลกที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนให้กับคนที่เรารัก การที่คุณลุกขึ้นมาวางแผนตั้งแต่วันนี้ ไม่ได้แปลว่าคุณกำลังแช่งตัวเอง แต่กำลังบอกว่าคุณกำลังรับผิดชอบต่อความรักของคุณอย่างที่สุดค่ะ เพื่อให้มั่นใจว่ามรดกที่คุณสร้างมาจะไม่กลายเป็นภาระที่ทิ้งไว้ให้ใครต้องสู้เพียงลำพัง หน้าที่ของเปิ้ลในฐานะกันชนหรือที่เรียกว่า The Buffer ไม่ใช่เป็นเพียงแค่ที่ปรึกษานะคะ แล้วก็ไม่ใช่แค่ชวนคุณคุยแล้วก็มาทำประกัน แต่คือการช่วยคุณออกแบบทางหนีไฟทางการเงิน แล้วก็คัดกรองแผนที่ปิดช่องโหว่ให้กับคุณค่ะ รักษาสิทธิทุกบาททุกสตางค์ที่ครอบครัวคุณควรจะได้รับ แล้วก็เป็นกระบอกเสียงที่จะยืนเคียงข้างคุณในวันที่คุณต้องการคนสู้แทนคุณค่ะ เพราะมรดกที่ดีที่สุดไม่ใช่จำนวนเงินที่คุณทิ้งไว้ แต่คือความอุ่นใจว่าเขาจะเดินหน้าต่อไปได้ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณค่ะ สุดท้ายนี้เปิ้ลอยากให้คุณจำไว้เสมอว่าการมีประกันชีวิตไม่ใช่การเตรียมตัวเพื่อการจากลานะคะ แต่มันคือการวางรากฐานเพื่อให้คนที่คุณรักเดินต่อได้อย่างสง่างามที่สุด มรดกที่คุณฝากไว้ผ่าน Legacy Guide เล่มนี้ จะไม่ได้เป็นเพียงแค่ตัวเลขในบัญชีค่ะ แต่มันคือตัวแทนความรักที่จะทำหน้าที่ดูแลพวกเขาในวันที่เสียงของคุณส่งไปไม่ถึงนั่นเอง ขอบคุณที่คุณอนุญาตให้เปิ้ลเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการวางแผนการเดินทางชีวิต และก็ขอบคุณที่คุณเลือกจะเป็นผู้ปกป้องความสุขของครอบครัวด้วยตัวของคุณเอง เพราะความรักที่แท้จริงต้องมีแผนสำรองที่แข็งแกร่งเสมอค่ะ และนี่คือบทสรุปของหัวใจสำคัญในเรื่องนี้กับหนังสือเล่มนี้ Legacy Guide ที่เปิ้ลนำมาฝากในวันนี้ค่ะความรักที่ไม่มีหลักประกัน คือความเสี่ยงที่น่ากลัวที่สุดของครอบครัวค่ะ อย่าปล่อยให้ความไม่แน่นอนมาพรากสิทธิ์ที่คนข้างหลังควรจะได้รับไปนะคะ ถ้าคุณฟังจบแล้ว แล้วก็รู้สึกว่าอยากจะมีกันชนชื่อเปิ้ลคอยดูแลรักษาสิทธิ์ หรืออยากเริ่มต้นวางรากฐานความมั่นคง ที่เป็นลายเซ็นของคุณเอง ทักมาพูดคุยกับเปิ้ลได้ทุกช่องทางนะคะ เปิ้ลยินดีที่จะสู้ และก็ยืนเคียงข้างครอบครัวของคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม Ple LifePlanner Podcast เพื่อนที่พร้อมสู้เพื่อผลประโยชน์ของคุณ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ